ก็เจริญพรคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้เดินทางมาทำบุญใส่บาตร ถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมาราม ก่อนจะได้อนุโมทนา ทานหรือว่าพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาให้พร ก็จะได้อนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 หลวงพ่อบอกว่า อ่านให้เทวดาฟัง <laughs> ให้ได้อนุโมทนาด้วยกัน คนก็ได้ฟังเหมือนกัน เทวดาก็ได้ฟังอนุโมทนา ขออนุโมทนากับคุณอัญชัน ครูวินิชกุลและครอบครัว 2 ขออนุโมทนากับสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 47 บริษัทซิปโก้จำกัดมหาชน สาขาในเครือดร.ณรงค์ทัศนนิพันธ์ 3 ขออนุโมทนากับคณะกัลยาณธรรม เด็กวัดเฮฮา วันนี้พระสงฆ์พระภิกษุสามเณรรับบิณฑบาต จำนวน 130 รูป 130 รูป ฆราวาสญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรในวันนี้ จำนวน 1,070 ท่าน
สาธุ
สาธ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
พระภิกษุสามเณร 130 ญาติโยม 1,070 คน ก็อนุโมทนากับคณะเจ้าภาพมีคุณอัญชันครูวินิชกุลสถาบันพลังจิตตานุภาพ 47 คณะกัลยาณธรรมเด็กวัดเฮฮา แล้วก็คณะจิตอาสา ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ อันนี้กัลยาณธรรมเด็กวัดเฮฮาเนี่ยพระอาจารย์ตั้งให้ แต่ก่อนชื่อคณะกลุ่มเนี่ยกลุ่มเด็กวัดเฮฮา กลุ่มเด็กวัดเฮฮา ทีนี้ไปงานศพหลวงพ่อเราเนี่ย สวดเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม งานศพหลวงพ่อ เขาจะมีอ่านรายชื่อเจ้าภาพต่อไปขอเชิญคณะนั้นคณะนี้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิด พิธีกรเชิญต่อไปเชิญทอดผ้าบังสุกุลคณะเด็กวัดเฮฮาอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่เฮฮาในงานบำเพ็ญกุศลศพเท่าไหร่ พระอาจารย์ก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่ เป็นคณะกัลยาณธรรม กัลยาณธรรมแต่ก็มีวงเล็บนะวงเล็บเด็กวัดเฮฮา <laughs> ทิ้งไม่ได้อันนี้ทิ้งไม่ได้ นะก็อนุโมทนากับ คณะญาติโยม ที่มาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมาราม วันนี้ก็เป็นวันโอกาสสำคัญอีกวันหนึ่ง ก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นโอกาสพิเศษ เพราะว่าปีนี้เป็นปีมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 72 พรรษา แล้วก็วัดศรีรัตนธรรมาราม ในโอกาสที่ คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณ หลายต่อหลายครั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแม้กระทั่ง เสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดศรีรัตนธรรมารามเมื่อต้นปีนี้ ก็เป็นปีมหามงคล เราก็จะได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์คณะอุบาสกอุบาสิกาได้เจริญพระพุทธมนต์ ทำสมาธิแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาในช่วง 9:30 น.ของวันนี้ ที่อุโบสถชั้น2วัดศรีรัตนธรรมารามเป็นที่ที่ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ แล้วก็จะสวดมนต์ แล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาพาญาติโยมนั่งสมาธิก็เป็น พิเศษที่นำพาปฏิบัติถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวาระสำคัญ นอกจาก ในรับพระมหากรุณาธิคุณเสด็จมาแล้วในวัดศรีก็ถือว่าเป็น วัดแรกวัดแรกๆในการได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวาย โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์เป็น แพงเหมือนกันนะเกือบล้านเหมือนกันถวายติดถวาย เห็นว่าพระภิกษุสามเณร จำนวนมาก ติดไปนานแล้วติดเมื่อปีที่แล้ว มันก็ถวาย อันนี้ก็ถือว่า เราในฐานะประชาชนชาวไทยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแล้วก็ ปฏิบัติ บูชาคุณถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งก็จะพาญาติโยมประพฤติปฏิบัติถ้าเกิดท่านใดไม่ได้ไปไหนหรือไม่ได้มีภารกิจอื่นใดก็เจริญพร ร่วม ในพิธีด้วยกันที่อุโบสถชั้นสอง เมื่อทุกท่านได้มาทำบุญใส่บาตร ถวายภัตตาหารก็นึกถึงธรรมะ ที่หลวงปู่มั่น ท่านได้ แสดงเอาไว้ให้กับหลวงพ่อ โยมก็นั่งตามสบายได้นะอัธยาศัยสบายยังไงก็นั่งอย่างนั้น <laughs> เมื่อครั้งที่ หลวงพ่อท่านเดินทางไปหาหลวงปู่ ที่ วัดป่าวิสุทธิธรรมอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร อยากเจอหลวงปู่มาก ก็เลยขอให้หลวงปู่กงมาผู้เป็นพระอาจารย์องค์แรกเนี่ยพาผมไปหาหลวงปู่เพราะว่าได้ข่าวว่าหลวงปู่มั่นเนี่ย ท่านเดินทางมาจากภาคเหนือ ท่านขึ้นไปอยู่วัดเจดีย์หลวงหลายปี พระคุณ อุบาลีคุณูปมาจารย์ท่านก็ให้ ฐานานุกรมที่พระครูวินัยทรมั่นภูริทัตโต ท่านถึงได้เป็นพระครูวินัยทรมั่น หลังจาก นั้นก็ได้ จะกลับไปโปรดญาติโยมที่ภาคอีสาน หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงหลวงปู่มั่นท่านถึงลงไปภาคอีสานเพราะว่า ท่านอยากจะไปฟื้นฟู การปฏิบัติกรรมฐาน ให้กับฆราวาสญาติโยมเพราะว่าอายุท่านก็เยอะแล้วท่านว่าอย่างนั้น ก็อยากจะไปสอนให้กับพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรให้ในการประพฤติปฏิบัติ หลวงปู่สิงห์เนี่ยเป็น หัวหน้าหมายถึงว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่สุด ท่านก็เรียกมาประชุมบอกว่า ท่านเนี่ยจะ เผยแผ่วิธีการปฏิบัติสมาธิภาวนาหรือว่าการปฏิบัติกรรมฐานให้มากที่สุดให้หลวงปู่สิงห์เนี่ยนำทีม ไปสร้างวัดกรรมฐานให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ครูบาอาจารย์ท่านก็มาแบ่งกัน หลวงปู่นี้อยู่ภาคนี้หลวงปู่นี้อยู่ภาคนี้หลวงปู่เทศก็ลงภาคใต้ เห็นวัดหลวงปู่เทศเยอะหลายหลายวัดที่อยู่ภาคใต้หลวงปู่นี้ขึ้นภาคเหนือ พอทราบข่าวว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านมา ที่ภาคอีสานหลวงปู่กงมาก็พาเดินธุดงค์ไปหาหลวงปู่ พอไปหาหลวงปู่ท่านแสดงธรรมอันหนึ่งให้หลวงพ่อได้ฟังหลวงพ่อบอกว่า จับใจอย่างยิ่งนักก็คือการ อธิบายให้เข้าใจความว่าพอดี ความว่าพอดี หลวงปู่มั่นท่านบอกว่า ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเราขาดซึ่งความพอดี มันก็ ไม่สำเร็จ แต่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในความพอดี ก็ทำสำเร็จ ท่านอธิบายเหมือนกับการสร้างบ้าน คือที่ สร้างบ้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราตัดสั้นเกินไปเอาขึ้นไปติดตั้งก็ไม่ได้เพราะว่ามันสั้น ถ้าเกิดมันยาวเกินไปก็เข้าไม่ได้อีก ดังนั้นมันต้องพอดี ชีวิตเราก็เหมือนกันทุกอย่างก็ต้องมีความพอดี ความพอดีในกับชีวิตเรา แม้กระทั่งการประพฤติปฏิบัติ สมาธิภาวนาเนี่ยการทำสมาธิ ก็ต้องมีความพอดี ซึ่งความพอดีนี้ก็ตรงกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้แสดงไว้ก็คือคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือการ เห็นว่าตรงนี้เหมาะสมเห็นว่าตรงนี้พอดีแห่งการประพฤติปฏิบัติ แล้วก็น้อมนำการประพฤติปฏิบัตินั้นดำเนินไป ไม่ ติดในกามจนเกินไปไม่ทรมานตัวเองจนเกินไป ไม่ไปทุกข์กับตรงนั้นจนเกินไปเรียกว่าความพอดี ดังนั้น การทำอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะการประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนาคำว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางคือความพอดีเนี่ยยังเป็นหัวใจสำคัญ ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อจึงได้ตัวนี้ขึ้นมาว่าหลวงปู่เนี่ยตั้งแต่ไปอยู่กับท่านครั้งแรก ท่านบอกให้รู้จักความพอดี หลวงพ่อจึง พาพวกเราประพฤติปฏิบัติ อยู่ในความพอดีของการปฏิบัติเช่นการเดินจงกรมการนั่งสมาธิ แม้กระทั่ง ระบบการเรียนการสอนสมาธิต่างๆล้วนแล้ว ไม่ตึงหรือไม่หย่อนจนเกินไปให้อยู่ในความพอดีในการปฏิบัติ ทีนี้น้อมเข้ามาที่ตัวเราการทำการการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตของเราความพอดีก็เป็นส่วนสำคัญ เรา เครียดมากมันก็ไม่ดีและไม่พอดีแล้ว กังวลมากก็ไม่ดีนะพอดีแล้ว แม้กระทั่งคนรอบข้างลูกหลานสามีภรรยารักมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะหมายถึงว่า รักแล้วก็ไปคุมเอาเพราะอยากจะให้ สมกับที่ตัวเองรักที่ตัวเองปรารถนาอย่างเงี้ยก็ไม่พอดีอย่างเงี้ยดังนั้นความพอดีจึงเป็นส่วนสำคัญ เมื่อหลวงปู่ท่านอธิบายธรรมะ ในแนวทางการประพฤติปฏิบัติ ที่ความพอดีให้กับหลวงพ่อแล้ว ท่านก็ถวายนวดนะถวายนวดแล้วก็ หลวงปู่วันขึ้นวันรุ่งขึ้นต่อมาหลวงปู่บอกว่าวิริยังเราฝัน เห็นรองเท้าคู่หนึ่งว่าอย่างนั้น รองเท้าคู่นี้นะแปลก ไม่เหมือนคู่อื่นไม่มีแหว่งเลยรองเท้าคู่นี้ ปกติรองเท้าเราจะมีแหว่งมีโค้งตามรูปเท้าแต่รองเท้าคู่นี้ไม่มีแหว่ง หลวงปู่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นวิริยังมาเป็นอุปถากเรา อุปถากหมายถึงว่าดูแลใกล้ชิด ก็พาธุดงค์ ตามป่าเขาลำเนาไพรครั้งแรกที่เดินธุดงค์กับหลวงปู่ก็คือไปพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เสาที่จังหวัดอุบล เดินผ่านทุ่งจำปานาแกจากสกลนครเนี่ยไปนครพนม พอไปถึงหลวงปู่ก็พาแวะ นมัสการพระธาตุพนม ที่จังหวัดนครพนม หลวงพ่อก็เดินธุดงค์ตาม ท่านบอกว่าตอนที่ไปเนี่ย พอรู้ว่าหลวงปู่จะไปพระเถระทั้งหลายหรือพระภิกษุทั้งหลายที่อยู่วัด บ้านนามนเนี่ย ก็เตรียมที่จะออกเดินทางกับหลวงปู่แล้วหมายถึงว่าต่างคนก็เตรียมกลดเตรียมบาตรเตรียมอะไรเพื่อที่จะเดินทาง หลวงปู่ท่านบอกว่าทุกคนไม่ต้องไปไปใครไปมันไปเจอกันที่อุบล แต่ให้วิริยังเนี่ยไปกับเราว่าอย่างนั้น หลวงพ่อได้เดินธุดงค์ พอไปถึงนครพนม หลวงปู่พานมัสการพระธาตุพนม กราบพระธาตุพนม กราบข้างหน้าพระธาตุพนมแล้วก็เดินมากราบด้านข้างพระธาตุพนมเดินมากราบด้านหลัง นะข้างซ้ายข้างขวา จนครบทั้งสี่ด้าน หลวงพ่อก็สงสัยทำไมหลวงปู่เนี่ยถึงพากราบถึงสี่ด้านกราบด้านเดียวก็เสร็จแล้วถวาย สักการะ ก็ถามหลวงปู่หลวงปู่ทำไมหลวงปู่ถึงพากราบถึงสี่ด้าน หลวงปู่บอกว่านี่เป็นปริศนาธรรมให้ท่านบอกว่าที่กราบทั้งสี่ด้านเนี่ยเหมือนกับมนุษย์เราเนี่ย เวลาเราจะทำอะไรเราจะคิดอะไรตัดสินใจอะไรเนี่ย ต้องคิดให้รอบด้าน ต้องถี่ถ้วนพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการเพราะว่า บางครั้งสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราตัดสินใจไปอาจจะมีผลกระทบกับตัวเราและบุคคลอื่นเป็นอันมากได้ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราตัดสินใจไปหรือว่าสิ่งที่เราทำไป อาจจะเกิดโทษกับตนและบุคคลอื่นหรือว่าแพร่กระจายแห่งโทษนั้นอย่าง ที่เราคิดไม่ถึงก็เป็นไปได้ เรื่องบางเรื่องอาจจะเพียงแค่ไม้ขีดไฟ หมายถึงว่าเล็กเท่าหัวไม้ขีดไฟ แต่ว่าทวีความรุนแรงเกิดขึ้นแก่ตนเองแก่สังคมแก่ประเทศชาติได้ อย่างยิ่งใหญ่ได้ไม้ขีดไฟเนี่ยเล็กๆนะหัวเล็กๆพอเราจุดไปแล้วนะไหม้ได้ทุกอย่างไหม้บ้านไหม้เรือนก็ได้ท่านเปรียบเทียบอย่างนั้น ฉะนั้น ตัวเราก็เช่นเดียวกันก่อนที่เราจะทำอะไร จะตัดสินใจอะไรพิจารณาอะไรก็ให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วน ให้ เห็นอย่างรอบด้านเห็นโทษเห็นประโยชน์ต่างๆแล้วค่อยตัดสินใจหรือว่าทำไปท่านว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นปริศนาท่านสอนธรรมะ น้อมมาที่ตัวเราเองนะหมายถึงว่ามนุษย์หรือว่าญาติโยมเราท่านทั้งหลายเนี่ย เมื่อเรา จะทำอะไร ตัดสินใจอะไร แม้กระทั่งการคิดอะไรการพูดอะไรหรือว่าการทำอะไรได้เกิดเราคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ด้วยโยนิโสมนสิการคือการพิจารณาอย่างแยบคายด้วยปัญญาอันยิ่งของเราณขณะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราตัดสินใจไปเมื่อเราทำไปก็จะไม่เกิดโทษหรือว่าแม้กระทั่ง เราก็ พิจารณาแล้วว่าณขณะนั้นตอนนั้นเนี่ยเราได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วน ดีกว่าการทำไปด้วยอารมณ์หรือว่าความฉุนเฉียวหรือว่าความโลภความโกรธความหลงที่เคลือบเข้ามาก็จะเกิดภัยตามมาได้ ดังนั้นคือธรรมะที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ แนะนำเอาไว้หรือแม้กระทั่งสอนเอาไว้ก็มา เล่าให้ญาติโยมได้ฟัง นะเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติเป็นประโยชน์ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติซึ่งหลังจาก นั้นเนี่ยพระอาจารย์พิจารณาเองว่าหลวงพ่อท่านก็เอาธรรมะที่หลวงปู่หรือว่าเอาสิ่งที่หลวงปู่มั่นท่านได้สอนไว้เนี่ยก็มาบอก มากล่าวในแม้กระทั่งนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยองค์ท่านเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปฏิบัติก็ล้วนแล้ว พิจารณาอย่างดีแล้วนะบางครั้ง เราไม่คิดว่าหลวงพ่อท่านตัดสินใจอย่างเนี้ยเราว่าเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย ตอนนั้นเป็นเลขาหลวงพ่อหลวงพ่อท่านคิดอย่างนี้แต่ในใจก็ย้อนแย้งว่าทำไมหลวงพ่อท่านพิจารณาอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้ว ทุกสิ่งที่ท่านพิจารณาเนี่ยล้วนแล้วเป็นผลที่ออกมาดีทั้งนั้นนะ ซึ่งในปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปอย่างเราก็อาจจะเข้าไม่ถึงในความนึกคิดที่ท่านได้พิจารณาได้ตัดสินไปแล้วแต่ว่าเมื่อผลออกมาก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างเงี้ย ถึงเห็นว่ามันเราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นประโยชน์แนวทางในการดำเนินตนของเรานะก็ขออนุโมทนากับ คณะญาติโยม ทุกท่านทั้ง 1,000 กับ 70 ท่านที่เดินทางมาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณวัดศรีรัตนธรรมาราม ก็ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงประพฤติปฏิบัติธรรมจนถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา